เอาเก่งอยู่เอา มึงดู ทัก10เทื่อ
ขาดง่ายแล้วยังแบบนี้
อย่าเด้อฟันใหม่ซื่อๆเป็นลมสิได้พาไปหาหมอบ่ได้คุ้มเด้อ <laughs> งัวสิบ่ได้เข้าคอก อ่ะ ปู่เพิ่นว่าสิผูกอู่ไว้นี่บัดทีนี้ ต้นไม้เพิ่นหักลง
แต่ก็มันโค้งไปพุ่นมันเป็นลมนะช่วงบ่ายนี่ มันก็ได้โดน สั่นมันก็ถึงกับยุมันนี่ เดี๋ยวมันก็สิลงแหละ
อ๋อได้ได้ใช่ได้
ลงแหละ
เบิ่งดีๆเด้อหลังคามันสิพัวลงมาเด้นั่น พอกหัว
เออถอยระวังแล้วมันดีดใส่เด้อ
ค่อย
เออนั่นแหละต้นนั่นแหละเยี่ยมกันนั่นแหละ
เอาเอาเอาพลิกลงมาพลิกลงมา เอาเอา เอาเออ คอยสินเอาวะที่นี่ คอยสินเอา หมากตะกบที่นี่พี่น้อง หมากตะกบหมากตะกบ อืม หวานหวาน
เออ ฟังอยู่บนก็ได้ เออเพื่อออกจากกบไปนะกบไปนะ มันเอาโหนะครับมันออกจากกบมันเอาโหนะ กับมันเอาโห
มีมิมบ่อยู่นี่ ฟันอยู่นี่ มีมิมอยู่บ่คือได้ฟันลง เอาผู้บ่าวหามิมก็ถามหามิมแล้วเนาะ มิมบ่มี มิมบ่มีก็กินหมากนี่ไปก่อน กำลังเจอมิมนะคะ คนล่ามิม ขึ้นกอไผ่
เห็นแต่ใบไม้หล่นเลยไม่เห็นมิมเลย
เห็นมิมพี่น้องนั่น ลานขึ้นเห็นมิมมันก็ ถอดเกิบลงมาก่อนนะ ถอดเกิบลงมา แตกแล้วแตกแล้ว
พี่นี่ไม่โดนกัดหรอ ฮะพี่เน็ก พี่นี่ไม่กลัวกัด
อย่าเพิ่งเว้า มันจะกัด
โอ้ก็ไม่ยังเลย
ถือไฟแล้ว จุดไฟติดบ่เนาะ จุดไฟกัน หลานกำเล่าอามินไปน้องกัน นั่น ถึงก่อภัยฮะ ยานเตรียมตัวแลน แต่ร้อนเป็นจังได้เป็นจังได้ จุดไฟ เอาไฟละ ตาได้โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอาลงมาคอยลงมา
ไปกันเอา
ว่าไงหน่วยกาตายนี่ มันใช่มาถือ
สันเหรอ มาเลย
เอาสิท้ายคลิปให้ โอ้โอ้ <laughs> แตก โอ้ ชิมชิม ชิม
ทากับ
ชิงชิงเบอร์
ทากับ
You have to eat with about it here.
Kanabang, I know.
Pavilion กิน
What probieren?
กินกิน
Huh? Yeah.
เออ หวานบ่
แซ่บ
หวานชิมกัน
แซ่บ อร่อย
ใช่
หาจานมาใส่ มันจะกัด
อืม อืม
ข้างบ้างเหรอ
อืม
อ้วน
อืม
<laughs> ไกล ขอบคุณครับ
พอแล้ว
เอาเลย
พอแล้วพอแล้วเอาไปพุ่นละ
มาเถอะไม่ใส่
บ่บ่มันสิยศไปแล้ว
ขอบคุณครับมาก
อีกกลัวจัง
เดี๋ยวอยู่
โอ้ มันได้อยู่พ่อซี่มึงดูมันหวานบ่ เจ้า
เดี๋ยวมันตอดปาก
ของแท้บ่ ป้ามันโอ้ยมันไง
โอ้ นำหัวไหม
แม่แต่ว่า หัวปิดตา
ทางก็สิลองเลือด
แซ่บ
อืม
เป็นยังไงจำคือบ่
หวาน หอม
ต้องมัน
อืม
จำจะเอาเรื่องเนี่ย
หอมไหม กินของแม่
เนี่ยเราบ่
อือหือ
เนี่ย
อืม กินปุ๊บตายปั๊บเบาหวานขึ้นปั๊บ แต่ว่ามันสิหวานบ่คือกันกับอันน้ำผึ้งซื้อนะ มันจะเป็นแบบ
ไม่ใช่ นั่นผมเชื่อแต่แม่มันไข่ขวดไว้
หอมๆ
อืม